ความอัดอั้นนี้มันมันมันสะสมอยู่ในหมู่คนที่เขาต้องมีชื่อแต่ไม่ได้รับสิทธิ์เจอปัญหานี้
คือที่ได้รับร้องเรียนมาล่าสุดที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยมีชื่อแต่ได้แค่ห้าร้อยกับข้าวสารกระสอบหนึ่ง
ครับ ฮะ อ่า อืม
ห้ากิโลครับ
ครับ
เขาได้แค่นั้นแล้วเขาเขาพอเขาถามว่าขออีกหน่อยได้ไหมเพราะเขารู้ว่าราคาสลากมัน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 ทำมูลค่าได้มากกว่านั้นครับ
ครับ
เออก็เลยขอปรากฏว่าคนนั้นก็ถูกดีดออกจากวงจรของสมาคมหรือมูลนิธิเลย
เฮ้ย
ครับคุณไม่มีสิทธิ์ถามคุณห้ามถาม
ห้ามมีปากเสียง
อ่าได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นห้ามถาม
แล้วเห็นบอกว่าบางกลุ่มบางอันเนี่ยอย่างเช่นนิติบุคคลหรือรายย่อยเขาก็จะมีลักษณะเหมือนเป็นแบบเจ้าถิ่นเป็นเจ้าใหญ่เป็น
ใช่ครับ
โอ้ยบอกไม่ถูกจะเรียกว่าอะไรดีครับที่เขากุมอำนาจอยู่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับเป็นนายใหญ่แล้วกันในในวงการเขาเรียกเรียกนายใหญ่กันก็แล้วกันครับอ่าก็ก็คือคนคนเนี้ยถ้าได้ไปแล้วเขาก็เอาไปบางครั้งเขาได้มันมีอยู่ท่านหนึ่งอ่ะได้ไปประมาณสามล้านใบแล้วเขาก็ไปแบ่งให้อ่าหัวคะแนนแบ่งให้อินฟูอะไรพวกเนี้ยเอาไปทำมาหากินกัน
ครับ ครับ ครับ